ณดินแดนที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาและแม่น้ำอันยิ่งใหญ่ ในช่วงเวลาที่ความแตกแยกได้กัดกินแผ่นดิน ได้กำเนิดวีรบุรุษผู้หนึ่งขึ้นมา ด้วยลิขิตฟ้าที่ต้องสร้างอาณาจักรอันเป็นปึกแผ่น เขาผู้นั้นคือ พระเจ้าฟ้างุ่ม ปฐมกษัตริย์แห่งล้านช้าง ชีวิตของพระองค์มิได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถูกเนรเทศไปตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ แต่จากความทุกข์ระทมนั้นเอง ได้หล่อหลอมให้พระองค์กลายเป็นยอดนักรบและยอดนักปกครองที่ยากจะหาใครเทียบได้ ภายใต้การอบรมของพระอาจารย์ผู้ทรงภูมิปัญญา และบ่มเพาะประสบการณ์จากดินแดนเพื่อนบ้าน พระเจ้าฟ้างุ่มมิได้กลับมาเพียงเพื่อทวงบัลลังก์แต่กลับมาเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือการรวมดินแดนลาวให้เป็นหนึ่งเดียว ณใจกลางของแผนการรวมชาติอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าฟ้างุ่ม เมืองศรีโคตบูรณ์คือเป้าหมายที่ส่องประกายดุจเพชรเม็ดงาม ที่รอคอยการผนวกเข้าสู่อาณาจักร เมืองโบราณแห่งนี้มิได้เป็นเพียงแค่ศูนย์กลางการค้าที่คึกคักริมฝั่งแม่น้ำโขงเท่านั้น แต่ยังเป็นเสมือนหัวใจทางจิตวิญญาณ และวัฒนธรรมของดินแดนทั้งหมด การได้มาซึ่งศรีโคตรบูรณ์จึงไม่ใช่แค่การพิชิตทางทหาร แต่คือการประกาศต่อโลกว่าอาณาจักรล้านช้างที่กำลังจะกำเนิดขึ้นนี้ มีรากฐานที่ลึกซึ้งและชอบธรรม ความท้าทายนั้นใหญ่หลวงนัก ศรีโคตบูรณ์ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีปราการแข็งแกร่ง กำแพงสูงใหญ่และคูน้ำลึกโอบล้อมเอาไว้ ไพร่พลภายในเมืองถูกฝึกไว้อย่างดี และผู้ครองเมืองก็มีศักดิ์ศรีและความหยิ่งทะนง การเข้าตีด้วยกำลังตามตำราสงคราม ย่อมนำมาซึ่งการสูญเสียครั้งใหญ่ เลือดของทหารนับพันอาจต้องหลั่งรดแผ่นดิน ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าฟ้างุ่มปรารถนา พระเจ้าฟ้างุ่มทรงทราบดีถึงความสำคัญทางจิตวิทยาของศึกครั้งนี้ ด้วยพระปรีชาสามารถที่ได้เรียนรู้จากสำนักฝึกยุทธศาสตร์ชั้นสูงของขอม พระองค์จึงไม่ได้มองแค่กำลังทหาร แต่ทรงมองทะลุไปถึงขวัญกำลังใจของผู้คนในเมือง พระองค์ไม่ได้ต้องการเพียงการยึดเมือง แต่ต้องการให้ชาวศรีโคตบูรณ์ยอมรับอาณาจักรใหม่ด้วยความเต็มใจ นี่คือจุดที่ความฉลาดหลักแหลมของพระเจ้าฟ้างุ่ม เปล่งประกายออกมาอย่างลึกซึ้ง พระองค์ทรงหันไปปรึกษาหารือกับเหล่าแม่ทัพในกองคู่ใจ ซึ่งแต่ละคนล้วนเป็นเสือ สิงห์ กระทิง แรด ที่ผ่านสมรภูมิมาอย่างโชกโชน ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากองแก้วที่เปรียบเสมือนแขนขวาที่กล้าแกร่งและเด็ดขาด หรือขุนบรม นายกองผู้มีประสบการณ์สูงในการจัดทัพและรักษาเสบียง เหล่าขุนศึกเหล่านี้มีความภักดีต่อพระองค์ชนิดที่พร้อมยอมตายในสนามรบ การประชุมครั้งนั้นมิได้เป็นการสั่งการ แต่เป็นการแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาแห่งสงคราม พระเจ้าฟ้างุ่มทรงรับฟังความคิดเห็นของทุกคน ก่อนจะทรงสรุปยุทธศาสตร์ที่ผสมผสานความกล้าบ้าบินของกองทัพ กับความแยบยลแห่งการทูตและจิตวิทยา เป้าหมายของเราไม่ใช่เพียงกำแพงเมือง แต่คือหัวใจของชาวศรีโคตรบูรณ์ เราจะใช้ความกล้าหาญของเราสร้างความเกรงขาม และใช้ความเมตตาของเราสร้างความไว้วางใจ แผนการที่ถูกวางไว้จึงไม่ใช่การระดมพลเข้าปะทะอย่างบ้าบิ่น แต่เป็นการโอบล้อมอย่างสงบ การส่งสารที่เปี่ยมด้วยความเคารพแต่แฝงด้วยอำนาจ การแสดงแสนยานุภาพทางทหารในระยะประชิด เพื่อให้ผู้ครองเมืองได้ประจักษ์ถึงความจริงที่อาจปฏิเสธไม่ได้ นั่นคือการต่อต้านไม่มีประโยชน์ มีแต่ความสูญเสีย แต่การเข้าร่วมจะนำมาซึ่งความรุ่งเรือง นี่คือยุทธศาสตร์ที่กินใจอย่างแท้จริง เพราะมันแสดงให้เห็นว่ากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นี้ ทรงให้ค่าชีวิตของทั้งไพร่พลฝ่ายตน และฝ่ายศัตรูเหนือสิ่งอื่นใด นี่คือจุดเริ่มต้นของชัยชนะที่บริสุทธิ์ และสง่างามเหนือนครศรีโคตรบูรณ์ที่จะจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ตลอดไป ท่ามกลางกระโจมบัญชาการที่แสงเทียนริบหรี่ แต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยพลังอำนาจแห่งความคิดอันเฉียบคม พระเจ้าฟ้างุ้มประทับนั่งเบื้องหน้าเหล่าแม่ทัพในกองที่ยืนรายล้อม พวกเขาทุกคนคือเสือ สิงห์ กระทิง แรด ในสนามรบ ผู้ที่ความกล้าหาญฝังลึกอยู่ในทุกอนูของร่างกาย แต่ในยามนี้สายตาของพวกเขากลับไม่ได้จับจ้องไปที่แผนที่เพื่อหาจุดบุกที่อ่อนแอ แต่กำลังรับฟังพระราชดำริอันล้ำลึกจากกษัตริย์ของพวกเขา พระเจ้าฟ้านุ่มทรงทราบดีว่าเมืองศรีโคตรบูรณ์นั้นมีชัยภูมิที่แข็งแกร่ง มีกำแพงหินสูงตระหง่านดุจภูผา และหากใช้กำลังเข้าหักหานแต่เพียงอย่างเดียว คงต้องสังเวยชีวิตไพร่พลอันเป็นที่รักไปมากมาย ซึ่งนั่นไม่ใช่หนทางของกษัตริย์ผู้มีวิสัยทัศน์ พระองค์มิได้ปรารถนาเพียงชัยชนะทางกายภาพ แต่ปรารถนาการพิชิตใจผู้คนทั้งมวล ชัยชนะที่แลกด้วยเลือดเนื้อพี่น้อง ย่อมไม่ใช่ชัยชนะที่ยั่งยืน คือพระดำรัสที่ตรัสย้ำในครานั้น พระองค์จึงเลือกใช้ยุทธศาสตร์เหนือชั้น ที่ผสมผสานความกล้าหาญกับปัญญาอย่างแยบยลแม่ทัพแต่ละคนได้รับมอบหมายภารกิจที่ซับซ้อนและลึกซึ้งยิ่งกว่าการถือดาบเข้าฟัน เจ้ากองแก้ว แม่ทัพผู้มีชื่อเสียงด้านความองอาจและดุดัน ถูกมอบหมายให้เคลื่อนทัพใหญ่ไปตั้งประชิดกำแพงเมือง แต่แทนที่จะเปิดฉากโจมตีทันที พระองค์กลับสั่งให้ตั้งค่าอย่างโออาสร้างความตระการตาด้วยธงทิว และกองไฟยามค่ำคืนที่สว่างไสวดุจดวงดาว การกระทำนี้ไม่ใช่การรอคอย แต่เป็นการสร้างความหวั่นเกรงทางจิตวิทยาให้แก่ผู้ที่อยู่หลังกำแพง ทุกย่างก้าวของการเคลื่อนทัพใหญ่ที่ดูเชื่องช้าแต่ทรงพลังนั้น คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่ากองทัพของฟ้างุ่มนั้น มีกำลังพลที่เหนือกว่าอย่างท่วมท้น และพร้อมจะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าเมื่อถึงเวลา ในขณะที่ขุนบรม แม่ทัพ ผู้มีวาทศิลป์และความรอบคอบ ได้รับหน้าที่สำคัญยิ่งกว่า คือการเป็นผู้นำสาร สันติภาพ และความเมตตาไปยังผู้นำและชนชั้นสูงของศรีโคตรบูรณ์ สารของพระเจ้าฟ้างุ่มมิได้เต็มไปด้วยคำข่มขู่ แต่กลับเปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์แห่งการรวมเป็นหนึ่งเดียวภายใต้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา และอาณาจักรอันเป็นหนึ่งเดียว เหล่าแม่ทัพในกองต่างเข้าใจถึงพระปรีชาสามารถของกษัตริย์พวกเขาเป็นอย่างดี พวกเขามิได้ถูกสั่งให้เป็นเพียงหุ่นเชิดที่ใช้กำลัง แต่ถูกสั่งให้เป็นส่วนหนึ่งของกระดานหมากรุกแห่งปัญญา ทุกการเคลื่อนไหว ทุกคำพูด ทุกการตั้งค่าย ล้วนมีความหมายอันลึกซึ้ง ความกล้าหาญของพวกเขาจึงไม่ได้ถูกใช้เพื่อบุกทะลวง แต่ถูกใช้เพื่อค้ำจุนความน่าเชื่อถือของยุทธศาสตร์ทางการทูต และเมื่อรวมกับความเมตตาของกษัตริย์ ที่พร้อมจะให้อภัยและโอบรับชาวศรีโคตรบูรณ์ให้เป็นพี่น้องร่วมชาติ การเข้าตีศรีโคตรบูรณ์ครั้งนี้ จึงกลายเป็นการต่อสู้ที่อาศัยปัญญาเป็นหอก และกำลังใจเป็นเกราะเหนือสิ่งอื่นใด นี่คือการแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำที่ครบถ้วนสมบูรณ์ของพระเจ้าฟ้างุ่มผู้ที่สามารถใช้ปัญญาเป็นอาวุธที่คมกว่าดาบ และใช้ความเมตตาเป็นเครื่องมือที่ซื้อใจผู้คนได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าอำนาจเบ็ดเสร็จ และแล้ว ท่ามกลางความกดดันอันเงียบงัน ชัยชนะอันบริสุทธิ์ก็ได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ แทนที่จะเป็นเสียงกัมปนาทของปืนใหญ่ หรือเสียงกรีดร้องของการเข่นฆ่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือการยอมจำนนอย่างสมบูรณ์แบบโดยสันติ ผู้ครองเมืองศรีโคตรบูรณ์ได้ตัดสินใจยอมเปิดประตูเมืองให้กับกองทัพของพระเจ้าฟ้างุ่ม มันไม่ใช่การพ่ายแพ้ของคนอ่อนแอ แต่คือการตัดสินใจที่ชาญฉลาดของผู้ที่เข้าใจถึงกระแสแห่งยุคสมัย และยอมรับในพระบารมีที่ไม่อาจต้านทานได้ของกษัตริย์ผู้มาใหม่ พระเจ้าฟ้างุ่มเสด็จเข้าสู่เมืองอย่างองอาจ แต่แฝงไว้ด้วยความเมตตา ไม่มีการแสดงอำนาจที่โหดร้าย ไม่มีทหารที่ยกทัพเข้ามาพร้อมการปล้นสะดม มีแต่เพียงความสง่างามที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเป็นผู้นำที่แท้จริง ขณะที่พระองค์ประทับบนหลังม้าทรง สายพระเนตรก็กวาดมองไปทั่วเมือง ทอดพระเนตรเห็นความหวาดระแวงในดวงตาของชาวเมือง แต่พระองค์ก็ทรงทราบดีว่าสายตาเหล่านั้นยังมีความหวังแฝงอยู่เบื้องลึก ความฉลาดของพระองค์ปรากฏชัดในพิธีการต้อนรับครั้งนี้ แทนที่จะสั่งประหารหรือกักขังผู้ครองเมืองเดิมตามธรรมเนียมของสงครามทั่วไป พระเจ้าฟ้างุ่มทรงทำสิ่งที่เหนือความคาดหมายและลึกซึ้งกินใจอย่างยิ่ง นั่นคือการประกาศการให้อภัยอย่างสิ้นเชิง พระองค์ทรงกล่าวถ้อยคำอันทรงพลังต่อหน้าเหล่าขุนนางและชาวเมืองทั้งหมด โดยมีเนื้อหาที่ไม่ได้กล่าวโทษ แต่เป็นการกล่าวถึงเอกภาพและความเป็นพี่น้องที่ต้องกลับมารวมกันภายใต้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา และอาณาจักรอันเป็นหนึ่งเดียว เลือดที่หลั่งลงในสงครามนั้นมากพอแล้ว นับจากนี้ไป เลือดทุกหยดจักต้องเป็นเลือดของความเมตตา และความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ร่วมกัน เจ้าและขุนนางของเจ้ามิได้เป็นศัตรูของเรา หากแต่เป็นผู้ร่วมสร้างล้านช้างอันยิ่งใหญ่ ถ้อยคำเหล่านี้ได้แทรกซึมเข้าไปในจิตใจของผู้คน พวกเขาได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างผู้พิชิตตัวไป กับกษัตริย์ผู้สร้างอย่างแท้จริง พระเจ้าฟ้างุ่มมิได้ต้องการเพียงที่ดิน แต่พระองค์ต้องการหัวใจและความภักดีที่ยั่งยืน ในส่วนของเหล่าแม่ทัพในกองของพระองค์ เช่นเจ้ากองแก้วและขุนบรม พวกเขาได้แสดงออกถึงความกล้าหาญที่มิได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบ แต่คือความกล้าหาญในการควบคุมไพร่พลให้อยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด เมื่อเข้าเมืองได้แล้ว ไม่มีทหารคนใดกล้าล่วงเกินแม้แต่ชาวเมืองเพียงคนเดียว พวกเขาปฏิบัติตามพระราชโองการอย่างเคร่งครัด แสดงให้เห็นว่าความเก่งกล้าสามารถของแม่ทัพเหล่านี้มิได้อยู่แค่ที่ปลายดาบ แต่คือการสามารถควบคุมกองทัพนับหมื่น ให้น้อมนำเอาความเมตตาของกษัตริย์มาปฏิบัติได้ นี่คือเครื่องพิสูจน์ถึงความยิ่งใหญ่ของผู้นำและผู้ตามที่สอดคล้องกัน การกระทำทั้งหมดนี้ส่งผลสะเทือนไปทั่วดินแดน มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนไปยังหัวเมืองอื่น ๆ ที่ยังลังเลว่า การยอมจำนนต่อพระเจ้าฟ้างุ่มนั้นมิใช่การตกเป็นทาส แต่คือการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งความสงบสุข และความรุ่งเรือง การยึดเมืองศรีโคตรบูรณ์ในครั้งนี้ จึงเป็นชัยชนะที่สวยงามที่สุดในประวัติศาสตร์ ชัยชนะที่ได้มาโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ และได้มาซึ่งความรักและความยอมรับอย่างแท้จริงจากใจของปวงชน
เป็นบทเรียนอันลึกซึ้งว่า ปัญญาอันเฉียบคมนั้น ย่อมมีอำนาจเหนือกว่ากองทัพนับแสน การยึดเมืองศรีโคตรบูรณ์เป็นเพียงก้าวแรก แต่เป็นก้าวที่สำคัญที่สุด ก้าวที่แสดงให้โลกเห็นว่า กษัตริย์แห่งล้านช้างพระองค์นี้ คือผู้ที่มีความกล้าหาญจนทหารยอมพลีชีพ และมีความฉลาดจนศัตรูยอมศิโรราบ ความสำเร็จนี้มิได้เกิดขึ้นจากโชคช่วย แต่มาจากวิสัยทัศน์อันกว้างไกล และแผนการรบที่ละเอียดอ่อนของพระเจ้าฟ้างุ่มอย่างแท้จริง พระองค์ทรงมองเห็นภาพรวมทั้งหมดของการสร้างชาติ มิใช้เพียงการทำสงครามเพื่อชัยชนะชั่วคราว แต่เป็นการผนวกดินแดนอย่างถาวรด้วยความเคารพ ความกล้าหาญของพระองค์มิได้อยู่แค่การนำทัพเข้าสู่สมรภูมิ แต่คือความกล้าที่จะเลือกใช้สันติวิธีเมื่อโอกาสเอื้ออำนวย และความกล้าที่จะไว้วางใจผู้ที่เคยเป็นศัตรู พระองค์ทรงทราบดีว่า การทำสงครามที่ยืดเยื้อย่อมนำมาซึ่งความบอบช้ำแก่ราษฎร ซึ่งเป็นหัวใจหลักของอาณาจักร การตัดสินใจยอมให้ผู้ครองเมืองเดิมของศรีโคตบูรณ์เข้ามากราบทูลยอมจำนนโดยมิได้มีการลงโทษอย่างรุนแรงนั้น คือการแสดงออกถึงปัญญาอันสูงส่ง ที่มองเห็นอนาคตไกลกว่าการแก้แค้น ในส่วนของเหล่าแม่ทัพนายกองผู้ติดตาม พวกเขาคือขุนศึกผู้เป็นดั่งดวงใจของพระเจ้าฟ้างุ่ม ทุกคนล้วนแต่เป็นผู้ที่ผ่านการฝึกฝนเคียงข้างพระองค์ ในดินแดนห่างไกล พวกเขาย่อมทราบถึงความยากลำบากของการกลับสู่มาตุภูมิเพื่อกอบกู้แผ่นดินเป็นอย่างดี เจ้ากองแก้วและขุนบรม พร้อมด้วยทัพหน้าและทัพหลัง พวกเขาคือแขนขาและโลหิตของกษัตริย์ ทุกย่างก้าวของการเคลื่อนทัพ สะท้อนถึงวินัยและความภักดีที่ไม่มีวันสั่นคลอน พวกเขายอมแบกรับความเหนื่อยยากและอันตราย เพราะเชื่อมั่นอย่างลึกซึ้งในพระปรีชาสามารถของผู้นำที่อยู่เคียงข้างพวกเขา ไม่ใช่แค่สั่งการจากด้านหลัง พระเจ้าฟ้างุ่มมิได้เพียงแค่สร้างอาณาจักร แต่พระองค์ได้สร้างจิตวิญญาณของความเป็นชาติลาวขึ้นมา พระองค์ทรงหล่อหลอมความแตกต่างทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวภายใต้ธงชัยแห่งล้านช้าง มรดกแห่งความกล้าหาญ ความเมตตา และสติปัญญาของพระองค์ จึงมิได้เป็นเพียงเรื่องเล่าในตำนาน แต่ยังคงเป็นแบบอย่างอันลึกซึ้งที่สถิตอยู่ในสำนึกของผู้คน ฟ้างุ่ม ผู้รวมแผ่นดิน หากท่านประทับใจในเรื่องราวของยอดกษัตริย์ผู้พลิกประวัติศาสตร์ผู้นี้ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และร่วมแบ่งปันเรื่องราวความยิ่งใหญ่นี้ให้โลกได้รับรู้ ท่านคิดว่าอะไร คือกลยุทธ์ที่ฉลาดที่สุดของพระเจ้าฟ้างุ่ม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ